รถใหม่อยู่ประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับ หายไปเกินครึ่งนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล และมีสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ นี่เลยนะครับ เจ้า Mazda สาม ตัวสปอร์ตนะครับ หนึ่งจุดหก มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวไผ่จะนำเสนอให้ดูนะครับ มานะครับ ตัวนี้จะเป็น Mazda สาม นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงน่าอยู่ประมาณ หกแสน กว่าเกือบ เจ็ดแสน นะครับนะฮะเดี๋ยวเฉลยราคาท้ายคลิปว่าเหลือแล้วเราขายกันราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์จะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ ลูกค้าจะให้ความสว่างไสวในในค่ำคืนที่ เรียกว่าแบบสว่างสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ตัดหมอกหรือฝนตกนะครับ สว่างไสวนะครับ ตัวนี้นะเลย ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีกระจังหน้านะครับโลโก้โครเมียม อของ Mazda มาแต่ไกลเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว ห้า ประตูนะครับ ตัว ห้า ประตูนะ ขับขี่ในเมืองนะครับ หาที่จอดง่าย เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเล็กมากนะครับ ขับขี่ทางไกลได้สะดวกสบายนะครับล้อแม็กตัวนี้ให้มาติดรถเลยนะครับ แม็กสิบหกนะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟก็จะสว่างตรงนี้นะครับ หูกระจกนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย เป็นไฟฟ้านะครับ สามารถพับได้นะครับ อ่ะไล่มาเลยคิ้วนะครับ กระจังหน้าอ่าลูกค้าดูจากหน้าถึงหลังนะครับ จะดูอารมณ์สปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะ ไล่มาตั้งแต่ท้ายแล้วก็มี เขาเรียกว่า สปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังบางคนบอกว่าติดเท่ๆสวยงาม จริงๆมันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์ก็คือเวลารถวิ่งเร็วๆนะครับ ลมมันจะปะทะตรงนี้นะฮะลมปะทะ แล้วก็รีดลมขึ้น มันจะกดท้ายลงนะครับ เพื่อไม่ให้รถเราล่อนนะครับ เวลาเราขับเร็วๆนะครับ ถ้าคันไหนไม่มีจะรู้สึกเวลาเราขับเร็วๆร้อยขึ้นอย่างเงี้ยรถมันจะล่อนนะฮะแต่ถ้ามีอันเนี้ยมันจะกดท้ายลงทำให้รถเรายึดเกาะถนนดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น เขาเรียกว่า โคมดำนะครับ ข้างในมันโคมดำนะ มี ดวงไฟขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้มา สี่ จุดนะครับ เวลาเราถอยหลังนะครับ ใกล้วัตถุมันก็จะมีเสียงเตือนดังขึ้นนะครับ แจ้งผู้โดยสารข้างในนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้แล้วก็ มีสปอยเลอร์ติดมาให้แล้วรอบคันเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวพามาดูข้างในกันครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเจ้า Mazda สาม คันนี้นะครับ นี่ เสียงเงียบนุ่มนะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเบนซินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อนะครับตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะครับมี สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงสามารถเปลี่ยนโหมด อยู่ในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหนังมีแอร์แบ็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหนักๆนะครับจะมีถุงลม ออกมาเพื่อ save ชีวิตผู้โดยสารนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ระบบไฟนะครับกระจกสี่ด้านนะครับหูกระจกนะครับสามารถพับได้นะครับ พับได้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับกระจกได้ตรงนี้นะครับสวยงามดุดันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายนั่งแล้วรู้สึกอารมณ์สปอร์ตขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ครับระบบ แอร์เครื่องเสียงตัวนี้นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลมาให้แล้วนะครับเป็นระบบออโต้นะมีตัวเลข บอกสถานะแอร์ความเย็นได้เลยนะครับถือว่า ฝังอยู่ในตัวรถให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นนะครับ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่นได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็จะมีบวกลบให้เล่นด้วยนะครับบวกลบ M นะครับคล้ายๆเกียร์ manual นะครับจะเป็น ออโต้แล้วสามารถขับสปอร์ตคล้ายๆรถเกียร์ธรรมดาได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพามาดูข้างหลังว่ามีความกว้างขวางขนาดไหน เบาะด้านหลังนะครับก็ หนังสีดำเหมือนกันนะครับทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายแล้วครับแล้วก็ ดูแลง่ายนะครับดูเป็นพรีเมียมนะครับให้ความสะดวกสบายแล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับจากหัวถึงเพดานก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับคนตัวใหญ่ผู้ชายตัวใหญ่ก็นั่งได้ สะดวกสบายนะครับเดี๋ยวพามาดูว่าห้องข้างหลังเก็บของได้เยอะกันขนาดไหน ครับเดี๋ยวพามาดูห้องเก็บสัมภาระข้างหลังกันนะครับนี่นะครับกว้างขวางนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่ของ นะครับของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับตัวนี้ สามารถ พับของเก็บของได้นะครับในกรณีที่ของเราเยอะจริงๆนะครับเยอะ นี่เราสามารถ ถอดแบบนี้นะฮะ ถอดแบบนี้แล้วก็ พับเรียบได้เลยนี่ นะครับ นี่นะครับว่างนะครับสามารถ นอนในรถได้เลยนะครับสามารถขนสัมภาระใหญ่ๆได้เลยนะครับอันนี้ ครับเดี๋ยวพามาดู เจ้าห้องเครื่องนะครับตัว Mazda สาม Sport นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับตัวนี้ให้แรงม้าแรงบิดมาที่พอสมควรนะครับถือว่ารถเล็กก็ให้สมรรถนะที่ดีในการขับขี่ที่ ดีมากขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้า Mazda สาม ตัวนี้นะครับ รถใหม่อยู่ประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับหายไปเกินครึ่งนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวจัดได้เต็มผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่ารถท่านจะเสียจังหวัดไหนกลางค่ำกลางคืนโทรหาเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับโอกาสนี้ต้องฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ที่นี้ด้วยนะครับโอกาสหน้ามีคลิปคันไหนดีๆเดี๋ยวจะนำเสนอรีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้สนใจโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ